สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด พบกับช่างเก่าเล่าประสบการณ์ร้านเลาขวัญอะไหล่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ ขอมาคุยเรื่องวาล์ว ไอ ดี เสีย หกหกสี่ศูนย์ หรือ ที เอส เก้าสิบ ตัวนี้ ซึ่ง ผมก็เห็นข่าวสารในโลกโซเชียลบ่อยมากว่า ก้านวาล์วมันสึก สึกแล้วก็ ทำให้เกิดการตั้งวาล์วบ่อย บางครั้งก็อาจจะบอกว่ากระเดื่องวาล์วสึกด้วย แต่ จริงๆแล้วถ้ากระเดื่องวาล์วมันแข็งมันไม่สึก แต่ก้านวาล์วเนี่ยมันจะสึกแล้วก็ หายไปเรื่อย ก็ทำให้เราตั้งวาล์วบ่อย ก็ดูสังเกตง่ายๆก็คือเนื้อมันจะมีอยู่ความหนาประมาณนี้จากร่องประกับวาล์ว แต่ถ้ามันหายไปเรื่อย เวลานั้นกระเดื่องวาล์วมันก็จะมากดตรงร่องนี้ ประกับวาล์วก็จะหลุด พอ ประกับวาล์วหลุด มันก็วาล์วจะหล่นไปในหัวลูกสูบก็ไปกระแทกกันอาจจะทำให้ เสื้อสูบแตก ลูกสูบแตก สารพัดปัญหาที่จะเจอมาก็ต้องระวังกันนิดนึง เพราะว่า วาล์วบางยี่ห้อ ปลายวาล์วเขาไม่ได้ชุบแข็งมา แต่อันนี้มีการชุบแข็งมานะ อันนี้ทั้งไอดีไอเสียชุบแข็งมา แล้วก็ ลิ้นวาล์วมีความหนาพอสมควร ไม่แอนไม่บิด ถ้ามันแอนแล้วมันก็จะทำให้วาล์วรั่วง่าย ความหนามีครับ แล้วก็บ่าวาล์วไอเสียครับไอ้ลิ้นวาล์วเขาก็จะมีเป็นสอง step ก็คือ ขับความร้อนออกได้ไวขึ้น อันนี้ท่าน ก็ลองไปพิสูจน์ดูก็ได้ครับ แล้วก็ตรงลิ้นวาล์วก็จะมี การผลิตด้วยเหล็กที่มีความพิเศษ ก็คือแม่เหล็กจะดูดไม่ติด อันนี้จะติดตรงก้านวาล์วแต่ที่ลิ้นวาล์วไม่ติดทั้งสองตัว แม่เหล็กดูดไม่ติด นะ อันนี้แม่เหล็กดูดไม่ติด แล้วก็มาดูอีกยี่ห้อหนึ่ง แม่เหล็กดูดไม่ติดเหมือนกัน แต่ ปลายก้านวาล์วเขาไม่ได้มีการชุบแข็งมานะครับ อันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่ง ส่วนตัวนี้ ก็อีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งเรา ขอสงวนชื่อเรื่องยี่ห้อเขา มันไม่เหมาะสม ก็แม่เหล็กจะดูดติดทั้งตัวเลย อันนี้ก็ไม่ได้ชุบปลายแข็งมาครับ เพราะฉะนั้น เราทำเครื่องแต่ละครั้ง เราควรจะเลือกวาล์วที่ดีมีคุณภาพ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ อย่างบางท่าน ทำเครื่องเสร็จอาจจะเช็ควาล์วอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็น ห้าสิบ ชั่วโมง หรือ หนึ่งร้อยชั่วโมงเช็คอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้น ก็ไม่ต้องไปเช็คมันบ่อยๆแล้วเพราะว่าถ้า ปลายวาล์วก้านวาล์วมันไม่สึกมันไม่เกิดความเสียหายนะครับ ก็ต้องฝากเอาไว้ให้เพื่อนสมาชิก เป็นข่าวสาร ในการติดตาม ข้อมูลดีๆจากร้านเลาขวัญอะไหล่ซึ่งเราก็จะนำมาเสนอให้ท่าน ได้รับรู้ในครั้งต่อๆไปหากมีข่าวสารที่ มันมีความรู้และมีประโยชน์ต่อผู้ใช้รถไถทุกท่านเราก็จะนำเสนออย่างนี้นะครับ เพราะเราก็ มีสินค้าที่ดีมีคุณภาพอยู่ระดับหนึ่งที่สามารถบริการลูกค้าได้ท่านก็ลองหาดูตามร้านค้าใกล้บ้านท่าน ไม่จำเป็นต้องซื้อที่ผมแต่ผมให้ความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสินค้าและซ่อมรถ แต่ถ้าท่านหาไม่ได้ต้องการจะใช้สินค้าแบบนี้เราก็ยินดีให้บริการ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับกับ ข่าวสาร ที่พอมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ